สวัสดีค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ อี พี นี้เราจะเดินทางท่องเที่ยวจังหวัดน่าน ด้วยเส้นทางรูปหัวใจกันค่ะ โดยจุดเริ่มต้นของเราคือ ยี่สิบเก้า hilling Space นะคะ สถานที่ที่เราจะไปในเส้นทางนี้ก็มี ลานดูดาวดอยภูคา ตำหนักเจ้าหลวงภูคา ต้นชมพูภูคา จุดชมวิวดอยภูคา หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า บ่อเกลือโบราณ จุดชมวิวถนนพับผ้า ถนนหมายเลขสาม ดอยกว่าง ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำ แล้วก็กลับมาฐานทัพเราเหมือนเดิมค่ะ ไปน่านไง ตอนเส้นทางรูปหัวใจกับช่อง Travel therapy อ้าว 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 งงใช่ไหมคะ ว่าเส้นทางรูปหัวใจยังไง นี่ยังไงล่ะคะ รวมระยะทางก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่ากิโลเมตรเองค่ะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปกัน ฮัลโหลเร่งอีกแล้ว ขอจ็อกเที่ยวในหมู่บ้านก่อนนะคะ เขาลือกันว่าที่นี่มีสนามกีฬาด้วย ขอถามคุณลุงก่อนดีกว่าว่าไปทางไหน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ในที่สุดเราก็มาถึงสนามกีฬาแล้วค่ะ กว้างใหญ่ไพศาลมาก สิ่งที่ยืนยันว่าที่นี่เป็นสนามกีฬาก็คือมีอัฒจันทร์อยู่ตรงนี้นะคะ เอ๊ะ แต่เขาไปวิ่งที่ไหนกัน ทำไมมีแต่สนามว่างเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปถามนักกีฬาท้องถิ่นนะคะ ว่าจริงๆแล้วที่นี่เอาไว้ซ้อมเตะบอลอย่างเดียวหรือว่าซ้อมวิ่งด้วยหรือว่าเอาไว้เวลามีอีเวนต์เท่านั้นนะคะ ไปค่ะ สำรวจต่อ สวัสดีปีใหม่ อยู่อื้อ <laughs> สวัสดีปีใหม่ อยู่ฮื้อมีใจ ไปขอฮื้อมีโจ๊ก
โชค โชคอะโชค
มีโชค
เออต่อเลย
มีบันไดพญานาคด้วย ไปค่ะเพื่อนๆ คุณสาก็มาด้วยนะ เร็วๆสิจ๊ะไปกราบเจ้าปู่สุวรรณนาคราช แม่ย่าแก้วคำกรอง นาคินี แล้วก็ได้ใส่บาตรด้วยค่ะที่นี่คือวัดพระธาตุเบ็งสกัดค่ะ พระธาตุที่มีอายุมากกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปี ขอสักการะด้านนอกก่อนนะคะ แต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาลูกสาวมากราบพระในโบสถ์ค่ะ เอ๊ะ แต่ว่ามีใครเห็นคุณสาของดิฉันบ้างไหมคะ ตั้งนานสองนานแล้ว ไม่ทราบหายไปไหน อ้าว ยังไปไม่ถึงไหนเลยเหรอเนี่ย
Time one hour ten minutes.
ก่อนไปไหนกัน เรากลับไปทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ อาหารเช้าอยู่ด้านบนค่ะ ระหว่างปีนขึ้นไปก็ขอเก็บภาพซะหน่อยนะคะ อาหารเช้าของเราเป็นข้าวต้มเห็ดหอม ไข่ป่าม มันเผาและส้มสองลูกค่ะ เป็นมื้อเช้าที่มีวิวหลักล้านเลยนะคะ ที่ ยี่สิบเก้า hilling Space นอกจากจะเป็นที่พักแล้วยังเป็นร้านกาแฟด้วยค่ะ สามารถเลือกสั่งกาแฟที่เราอยากทานได้เลยนะคะ มีขนมอร่อยๆด้วยค่ะ ไปค่ะ ไปเที่ยวกัน ที่แรก ลานดูดาวดอยภูคาค่ะ วิวก็สวยงาม ที่นี่กางเต็นท์ได้ด้วยนะคะ อากาศตอนเช้าหนาวมากเลยค่ะ ฟินจริงๆ
แล้วลูกเนาะทั้งลม ทั้งอากาศ โอ้โฮ สะใจเลยค่ะ สะใจเลยค่ะ ขอบอกมือซีดไปหมดแล้วค่ะ
ว้าว มอเตอร์ไซค์สวย อุ๊ย เจ้าของมาพอดี ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ ขับมาอีกนิดนึง ก็ถึงตำหนักเจ้าหลวงภูคา แวะสักการะและชมต้นชมพูภูคาที่อยู่ละแวกเดียวกันได้เลยค่ะ ต้นชมพูภูคาถือเป็นพันไม้ที่หายากใกล้สูญพันธุ์ชนิดหนึ่งของโลก เพราะระบบนิเวศของต้นชมพูภูคามีความบอบบางมาก ป่าดอยภูคาเป็นถิ่นกำเนิดสุดท้ายของต้นชมพูภูคาที่เป็นพันไม้ที่มีอยู่เพียงสกุลเดียวและชนิดเดียวเท่านั้นในโลกก็ว่าได้นะคะ และแล้วเราก็มาถึงจุดเช็คอิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า งั้นก็เช็คอินกันรัวๆเลยค่ะ เที่ยวต่อกันที่บ่อเกลือ แต่ฝนตกค่ะ ทำไงดีนะ ไหนๆเราก็มาถึงแล้ว รอฝนหยุดคงอีกนาน เรามาลุยฝนไปด้วยกันเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะบ่อเกลือสินเธาว์ภูเขาหนึ่งเดียวในโลก สินค้าแปรรูปจากเกลือ มีเกลือสครับขัดผิว สบู่ น้ำนมข้าวดอกเกลือ ดอกเกลือแช่มือแช่เท้านี่ทำยังไงอะคะ
ค่ะก็คือแช่กับน้ำอุ่นค่ะ เป็นการกระตุ้นพวกการไหลเวียนของเลือดพวกเส้นประสาทแล้วก็ชีพจรค่ะ
ได้ของฝากแล้ว ได้ของฝากแล้ว เกลือแช่มือแช่เท้าค่ะ กลิ่นมะกรูด กับผสมว่านนางคำค่ะ ได้ของฝากแล้วจ้า
มะแขว่นและไข่เกลือก็เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ
ชะโงกดูไหมคะ ลึกมากเลยค่ะ
และอันนี้ก็เป็นการต้มเกลือสินเธาว์ภูเขาแบบโบราณนะคะ แปลกและสวยดีค่ะ ที่นี่เป็นชุมชนเล็กๆ ท่ามกลางภูเขา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์มากค่ะ
โอ้โห โอ้โห
แวะถ่ายรูปกับจุดชมวิวถนนพับผ้าหน่อยนะคะ
หมายเลขสาม ที่ใครๆก็อยากจะมาชมกันนะคะ เรากำลังจะไปถึงจุดนี้แล้วค่ะ ว้าว มอเตอร์ไซค์
แล้วก็มาถึงจุดเช็คอินถนนหมายเลขสาม สวยงามจริงๆ เป็นถนนเลขสามจริงๆด้วยค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ถนนหมายเลขสาม
ขับรถมาสักระยะหนึ่งแล้ว งั้นเราแวะนั่งพัก ที่ดอยกว่างชมวิวกันดีกว่าค่ะ
ที่พักริมทาง
และปิดท้ายก่อนการกลับฐานทัพของเส้นทางรูปหัวใจของเรา คือที่นี่เลยค่ะ มีกราฟฟิตี้ด้วยนะคะ
ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำโฮมสเตย์ค่ะ เป็นที่ที่ไม่ควรพลาดอีกที่หนึ่งที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ ไปดูวิวสวยๆด้านโน้นกันค่ะ แล้วเราก็มานั่งสวยๆชมวิวทุ่งนานะคะ แบบพาโนรามาเพลินๆ ข้างล่างมีดอกบัวตองด้วยนะคะ ดอกบัวตองบานแล้วจ้า
มีชิงช้าให้แกว่งชมวิวด้วยค่ะ ที่นี่นอกจากจะเป็นฟาร์มเห็ดแล้วยังเป็นคาเฟ่และร้านอาหารด้วยนะคะ เราจะทานอาหารเย็นกันที่นี่ค่ะ
มาฟาร์มเห็ดก็ต้องทานพิซซ่าเห็ด ผักขมอบชีส เอ๊ะ ไม่เกี่ยวกับเห็ด ซุปเห็ดนี่ไง อร่อยจนหมดเลย แล้วก็ปอเปี๊ยะสด เห็ดหอมกุ้งค่ะ มีเห็ดซ่อนอยู่ในนี้
โชคดีมากๆเลยค่ะ ที่เราเลือกที่จะทานอาหารเย็นที่นี่ เพราะถ้าเราเลือกที่นี่เป็นสถานที่ทานอาหารกลางวัน จะมีคิวที่ยาวมากเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะว่าควรมาทานตอนเย็นค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ถึงคิวจะยาวก็สามารถชื่นชมกับบรรยากาศและความงามของที่นี่ได้ค่ะ มีทั้งบ่อปลาคาร์ฟ น้ำตก ป่าไผ่ และทิวเขาให้ชื่นชมกันค่ะ
สูงมากเลยค่ะ ต้นไผ่ที่นี่ ทั้งสูงทั้งใหญ่เลย สวยมากๆเลยค่ะ ต้องแหงนคอดูเลย
จบทริปของวันนี้ ด้วยเครื่องดื่มนมคาราเมลปั่นที่ ยี่สิบเก้า hilling Space ปั่นให้ทานตอนกลับมาถึงที่นี่ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้มาพัก ยี่สิบเก้า hilling Space แต่อยากเที่ยวด้วยเส้นทางรูปหัวใจ ก็อาจจะเริ่มต้นที่วัดเบ็งสกัดหรือวัดภูเก็ตได้นะคะ ได้เส้นทางเดียวกันค่ะ ขอกระซิบ อี พี หน้าของเราหน่อยนะคะ ตื่นมาทั้งหมู่บ้านก็เต็มไปด้วยหมอกเลยค่ะ เราจะไปผจญภัยในสายหมอกกันนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบการเที่ยวสไตล์ครอบครัวอย่างนี้ หรือมีข้อสงสัย อยากแนะนำที่เที่ยวให้เราร่วมแลกเปลี่ยน พูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Travel therapy ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ความสุขมันอยู่ที่ใจ แต่ที่ออกไปเพราะใจมันต้องการ Travel therapy.